วันนี้มา ดูวัวตอนเช้าๆครับพี่น้องครับ เข้าสู่หน้าแล้งนะครับ พี่น้องครับ ทุ่งนานะครับ พี่น้องเกษตรกรนะครับ ผู้เลี้ยงวัวนะครับ ก็ต้อง เตรียมนะครับ วางแผนหน้าแล้งครับ เพราะว่าวัวถูกด้วยครับพี่น้องครับ หญ้าก็เริ่มตายแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ต้องมี พื้นที่สำรองครับ ถึงแม้ว่าวัวราคาถูกนะครับ ก็ไม่ดีขึ้นครับ สถานการณ์วัวตอนนี้นะครับ ทางตลาดนัดโคกระบือนะครับ ทุกพื้นที่นะครับ ก็ว่า วัว ราคาดีเวียดนามมาซื้อ แต่ว่าพ่อค้า นายฮ้อยนะครับ มาซื้อ วัวก็กดราคาครับ ไปขายในตลาดนัดในราคาที่แพงกว่า นะครับ ราคาตลาดนัดแพง แต่มาซื้อวัวของพี่น้องเกษตรกรนะครับ ถูกนะครับ ก็ตินั่นตินี่นะครับ วัวแบบนั้นวัวแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะได้ราคาถูกเพื่อที่ไปขายให้ได้ราคาแพงนะครับ แต่ตอนนี้นะครับ กลับกันนะครับ บอกว่าวัวล้นตลาดอีกแล้วนะครับ มีแต่นายฮ้อยเต็มตลาดนัด จริงหรือไม่นะครับ ก็ ต้องติดตามกันไปนะครับ แต่สำหรับผมแล้วนะครับ วัวก็ถูกจริงนะครับ ราคาตอนนี้นะครับ จากวัวที่ นายฮ้อยมาให้ราคา หมื่นห้า หมื่นหนึ่งก็เหลืออยู่ แปดพัน เจ็ดพัน ครับพี่น้องครับ นี่นะครับ จะวัวจะแพงจะถูกก็เลี้ยงเหมือนเดิมครับ เพราะว่า เราเลี้ยงแล้วนะครับ ก็ต้องเลี้ยงกันไปนะครับ เพราะว่า ถ้า วัวถูกอย่างนี้ครับ ไม่เป็นไรนะครับ มูลของเขานี่นะครับ ไว้ที่ ทุ่งนาได้นะครับ เพื่อเป็นปุ๋ย ลดต้นทุนในการผลิตข้าวเหมือนกันนี่นะครับ ก็เป็นแบบนี้ครับ ก็แบบนี้เลยนะครับ อย่าไปคิดมากครับพี่น้องครับ เลี้ยงไปนะครับ แต่ว่าที่สำคัญนะครับ หน้าแล้งครับ ไม่มีหญ้าให้กินครับ ก็ผมเตรียม ไว้สำหรับเดือนเมษาครับนี่ครับ ก็เริ่มเขียวแล้วครับพี่น้องครับ เป็นหญ้าเพงโกล่าครับ ตัดไปรอบหนึ่งแล้วครับ ก็ ใส่สปริงเกอร์ วางระบบน้ำไปพี่น้องครับ ตอนนี้ครับ ก็พื้นที่ไม่เยอะ นะครับ ก็ประมาณนี้ก็กินได้นี่นะครับ เห็นไหมครับ ก็ต้องมี พื้นที่นะครับ ปลูกหญ้าด้วยนะครับ ถ้าพี่น้องเกษตรกรนะครับ ก็มีทุ่งนาบางคนก็ใช้ ปล่อยตามทุ่งนาแล้วก็ใช้ลวด แบตเตอรี่นะครับ ในการปล่อยวัวก็ให้วัวกินนะครับ ก็แบบนั้นก็อีกอีกอย่างหนึ่งครับแต่ส่วนผมนะครับเป็นวัวล่ามวัวผูกนะครับก็ สำรองหญ้าไว้ ครับให้กับวัวครับก็เนี่ยตัดแล้วเมื่อวานผมตัดไว้ครับวันนี้ก็จะมาตัดตรงนี้ครับกินดีครับแพงกุล่าครับแห้ง หญ้าแห้งกินดีครับ นี่ครับก็อีก นิดเดียวนะครับก็จะปล่อยน้ำตัดให้เสร็จก็เนี่ยดูเหมือนไม่มีหญ้าแต่ว่าพอตัดไปได้เยอะมากนะครับ นี่ครับแพงโกล่า ปลูกไว้นะครับ ไว้สำหรับหน้าแล้งนะครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง BanBan OnTour ด้วยนะครับ
ก็ พอ ตัดแล้วก็จะปล่อยน้ำนะครับ ไว้สำหรับหน้าแล้ง พอมาดู ที่ พื้นที่ผูกวัวของผมนะครับ นี่ครับ ไปหมดแล้วหญ้าพี่น้องครับ เห็นไหมครับ ไปที่ไหนก็มีแต่ความแห้งแล้ง เข้าสู่หน้าแล้งครับเดือนกุมภาพันธ์แล้วครับพี่น้องครับเดือนนี้ ก็เมื่อวานครับปล่อยน้ำลงเลยนะครับ ผมปล่อยจากนี่ครับ แผงโซลาร์เซลล์นี่นะครับพี่น้อง ปล่อยน้ำลงเลย นี่ไว้หน้าแล้งกันครับ ก็ ไว้ให้วัวกินนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ ปล่อยให้เขาเดินนะครับ กินหญ้าไปพี่น้องครับ อืม วัวพี่น้องนะครับเข้าใจทุกคนครับบางบางท่านนะครับวัวเยอะนะครับขายไม่ได้ราคานะครับ ก็จำไปจำจำใจต้องขายครับพี่น้องครับ มันถูกมันล้นมือนะครับแล้วก็หญ้าไม่มีด้วยนะครับ ก็ ทำไงได้นะครับ ถูกอย่างนี้นะครับนี่ ฟางก็อัดไว้เยอะนะครับตอน ต้นปีใหม่นะครับตรงนี้ผมกองไว้เต็มเลยตรงนี้หมดละให้กินตอนเย็นเนี่ยหญ้าแพงโกล่านี่ครับ เห็นไหมครับแห้งนี้กินดีพี่น้องครับ ดีมาก ไว้กินตอนเย็นนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยเอาออกข้างนอกครับ ตอนเช้าผมให้นาแรงนี้ให้กินรำแล้วพี่น้อง กินรำ เนี่ยกินรำนะครับแล้วก็ ให้กินเสร็จแล้วก็เดี๋ยวค่อยเอาออกข้างนอก เห็นไหมครับ ก็ไว้สักพักเดี๋ยวค่อยไป นะครับเป็นวัวล่าม ให้กินรำเช้าๆนะครับแล้วก็ก่อนไปกินหญ้านะครับแล้วก็กินน้ำ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ขุนก่อนครับ ขอขุนก่อนนะครับถูกใจพ่อค้ามาก็ ขายนะครับถ้าไม่ถูกใจพ่อค้าก็ไม่ขาย ยังอยู่นะครับเลี้ยงต่อไปนะครับ นี่นะครับก็ทุ่งนาก็ หญ้าก็ ตายแล้วครับ นี่ความแห้งแล้งนะครับ ก็มาปล่อยวัวนี่ครับล่ามเลยครับพี่น้องครับ ให้กินตามท้องทุ่งนานะครับ ใกล้ๆคอกนี่แหละครับไม่ต้องไปไกลเพราะว่า หญ้าไม่มีครับพี่น้องครับ ความแห้งแล้งปีนี้นะครับต้องเตรียม อาหารวัวหญ้านะครับ ดูแล นะครับการกินของเขานะครับถึงแม้ว่าวัวราคาถูกก็ ต้องเตรียมนะครับ ก็เขาก็อีกหนึ่งชีวิต อยู่ในครอบครัวของเรานะครับ เราต้องเลี้ยงดูเขานะครับ เนี่ยเขาก็เก็บกินเล็มหญ้าเล็กๆปลายหญ้านะครับยอดน้ำค้างครับพี่น้องครับเนี่ยหญ้างอกก็ได้เพราะน้ำค้างนี่แหละครับกลางคืน น้ำค้างมันเยอะนะครับ นี่ครับ นี่ครับก็หนึ่งเดือนครับ คลอดแล้วครับตัวเมียนะครับ หนึ่งเดือน นะครับนี่ บราห์มันผสมไทย นะครับ นี่ครับสองพี่น้อง
สถานการณ์ราคาวัวถูกแบบนี้นะครับต้องมีใจรักการเลี้ยงวัวจริงๆครับถึงจะเลี้ยงวัวได้นะครับผมขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวทุกท่านทั่วประเทศไทยสู้ๆไปด้วยกันครับพี่น้องครับสักวันราคาวัวคงกลับมาแพงเหมือนเดิมครับพี่น้องครับ รับชมคลิปนี้แล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง BanBan OnTour ด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ